มันเป็นเตียงมรณะที่ใครนอนแล้วมันจะพับขึ้นมางี้
ก็เท่านั้นแหละ
ถึงไหนแล้วเนี่ยตัวถึงไหนแล้ว
ไม่ถึงไหนเลยไอ้นั่นก็พังไอ้นี่ไม่มี
ไอ้นั่นก็พังไอ้นี่ก็ไม่มีตัวหาอะไรวางก่อนดีกว่า
สว่านก็ไม่อยู่
เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลขเข้ามาครับ เลขเข้ามาวันนี้เรามีของมือสองมาขายเลย ไม่ใช่เอาใหม่สวัสดีครับต้อนรับสู่ BO YOSHI CHANNEL ครับ EP นี้ต้องบอกว่าต้อนรับสู่ BO YOSHI CHANNEL collab กับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ละกันเพราะกูคนเดียวเลย EP นี้ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนี้เราจะทำเตียงแบบนี้ครับทุกคนนี่เห็นไหมญี่ปุ่นเขาทำกันมันเป็นเตียงมรณะนี่พี่ยิ้มซื้อมาแล้วมันเป็นเตียงมรณะที่ใครนอนแล้วมันจะพับขึ้นมางี้ หนีบตัวอยู่ข้างในใครนอนโดยไม่รับอนุญาตมันก็จะโดนแบบนั้นแหละแต่ทีเนี้ยเราคนเดียวไม่ไหวถ้าจะไปทำในยิ้มน้อยด้วยแล้วแกล้งด้วยเลยเนี่ยสงสัยจะไม่ทันการเพราะตอนเนี้ยยังไม่มีคนมาพี่ยิ้มเลยต้องมาหาจังหวะทำในช่อง BO YOSHI CHANNEL ก่อนก็เลยจะกลายเป็นว่า EP ของโบโยชิเนี่ยจะเปิดแบบบอกวิธีการทำเตียงมรณะเลยแล้วกันเดี๋ยวยิ้มน้อยเนี่ยค่อยไปแกล้งค่อยไปวางหาจุดสถานที่ใครเผยก็จะพับแบบนี้ <laughs> ลองดูนี่วันนี้ของพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนี่การที่จะทำเตียงมรณะได้เนี่ยดูจากในคลิปแล้วเนี่ยเขาใช้ cylinder ตัวนี้นี่คือกระบอกลม pneumatical pneumatic <laughs> นั่นแหละต้องบอกกันว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยกูก็เรียนมาเหมือนกันแหละ pneumatic นี่กระบอกสูบตัวนี้ความยาวตอนยืดสูงสุดมันจะได้เท่ากับ400นี่ครับกระบอกสูบลูกสูบ63มิล นี่ใส่มอเตอร์ไซค์ได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ความยาวทั้งหมดเลย400ตัวมันเองเนี่ย400เนี่ยตัวมันเอง400พอยืดออกมาอีกมันก็จะเป็น800มันจะพับขึ้นมางี้ <laughs> ต้องใช้กระบอกสูบทั้งหมด2ตัวเพื่อที่จะให้มันทางนี้ก็พับขึ้นได้คนอยู่กลางคือขานี่เดเลยแล้วก็จะต้องมีบานพับแล้วก็จะต้องมีกระเดื่องยกนี่กระเดื่องใส่ปลายคือแบบนี้เอาง่ายๆเลยมันก็เหมือนกับดัม10 ล้อปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้นั่นแหละเราจะทำงานเลียนแบบกับดัมรถ10 ล้อให้มันดันฟุดขึ้นมาเราก็ต้องมีพวกจุดหมุนต่างๆพวกนี้เราก็สั่งมาหมดแล้วนี่เพราะแต่ก่อนเนี่ยพี่ยิ้มอยู่โรงงานพี่ยิ้มก็สร้างเครื่องจักรบ่อยอยู่ก็เลยพอมีความรู้มาบ้างเล็กน้อยแล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยครับมันจะทำงานไม่ได้เลยถ้ามันปราศจากอุปกรณ์ควบคุมทิศทางลมนี่ก็คือเรียกว่าอะไรอะ solenoid valve แล้วกันพี่ยิ้มเรียก solenoid นะมันจะเป็นคันโยกโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอันนี้เอาไปดัดแปลงได้หลายแบบมากชาว offroad ก็เอาไปทำเป็นปล่อย free spool หรือว่าจะเป็น air lock อะไรต่างๆนานาโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามาควบคุมคือ manual ลมชนลมเลยก็จะเป็นอันนี้อะไรก็ได้แล้วแต่เราไป adapter adaptive เอานะ แล้วก็จะมี นี่ โอ้เยอะแยะมากมายนี่ครับก็คือฟีดลมสามารถปรับความเร็วลมที่มันจะเข้าไปในกระบอกสูบได้เราใช้ทั้งหมด 4-5 ตัวนี่แหละ4ตัวแล้วก็ copper fitting ต่างๆนี่ครับนี่ครับสายลมก็ต้องมีครับนี่ครับเพราะไม่งั้นมันจะเป็นระบบ pneumatic ที่สมบูรณ์ไปไม่ได้ <laughs> และนี่ทั้งหมดแหละครับก็คือ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้การสร้างในวันนี้ก็ดูสิว่ามันเยอะขนาดไหนขนาดเยอะขนาดเนี้ยแล้วจะมาทำงานคนเดียวแล้วจะมาให้แกล้งด้วยมันไม่ไหวกูจะตายอยู่แล้วทุกวันนี้ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาสักฉิบแล้วเดี๋ยวมันจะความแตกซะก่อนเดี๋ยวคนจะรู้ซะก่อนว่ามันคืออะไรไปเริ่มกันเลยครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องทำที่ว่าให้เตียงเนี่ยมันพับได้โดยอิสระก่อนเสร็จปุ๊บเราถึงจะใส่กระบอกลมเข้าไปได้ตั้งระยะเข้าไปได้ นั่นแหละ คือเป้าหมายของเราในวันนี้เสร็จเมื่อไหร่แกล้งเมื่อนั้นใน EP หน้าเอ้าเริ่ม ข้างล่างมันจะเป็นน็อตพี่ต้องยิงน็อตยิงน็อตยิงน็อตออกมาก่อนแล้วก็เอา โคตรประหลาดจิตประหลาดใจที่นอนใช่ป่ะมันก็ซื้อมาเป็นเตียงประมาณสัก600-700ใช่ไหมจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันเป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าเพราะว่าเราซื้อมาลื้อไงแต่ว่าถ้าคนเขาซื้อไปใช้อ่ะมันได้เหรอวะให้ดูนี่ ดู นี่มึงเอาไม้แบบ <laughs> ที่พี่ยิ้มผ่าออกมาข้างในเป็นอย่างนี้ มึงทากาวหรือว่ามึงเป็นขี้ดินอ่ะไอ้น้องๆเว้ยยังไงก็ขี้ดินยังไงก็ขี้ดิน โอ้โหตายเลยอย่างนี้เนี่ยถ้าคนก็ซื้อไปใช้จริงๆทำไงวะเนี่ยไม้อัดใช่ไหมแต่ว่าโอ้โหไม่เข้าใจว่ะยังก็เอาไม้แบบเอามาหุ้มมาเฮียนี่จบเลยอ่ะโหตายเย็ดเป็ดโหไม่ไหวอย่างนี้ดูดิห่อมาอย่างสวยเลยพอผ่าออกมาโหเน่าในครับ เน่าในไม่เป็นไรของเราไม่ซีเรียสเราลื้อเราระเบิดอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราพับผ้านวมปูแล้ว
มาตัวเขามาแล้วตัวทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ประดิษฐ์อะไร
ที่นอนมรณะกูว่านอนตายก่อนโดกก่อนเสร็จแน่นอนเพราะว่าอะไรวะ
อะไรอ่ะ
<laughs> นี่ไงอันนี้กระดานที่เขาซื้อมานะเมื่อกี้บอก FC ไปละดูเลย
โอ้ทำไมมันเป็นครึ่งลาขนาดนี้เหมือนของเก่าเลย
นี่ มันห่อ มาแบบนี้ พอเขาจะผ่ามาทำงานก็ได้หน้าตาแบบนี้ตามราคาไม่เป็นไร ไอเราอะไม่ได้ซีเรียสเพราะเราซื้อมาแกล้งเว้ย
ตัวทำ เดี๋ยวเราก็ห่อผ้าห่อกลับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเย็บได้แต่ว่านี่ตัวทำอะไรอ่ะ
เตียงมรณะ
เตียงมรณะมันเป็นยังไง
แบบนี้ไง ทุกคนเขารู้หมดแล้ว ทุกคนเขารู้หมดแล้ว
พับแบบนี้เลยเหรอ
ถูก
เด้งเลยนะ
ใช่
คือจะทำไปแกล้งใครอ่ะ
แกล้งใครก็ได้ที่มานอน
เฮ้ยนี่เป็นโบโยชิตัวทำคลิปโหดงี้เลยเหรอ
อันนี้ใช่อันนี้ยิ้มน้อยนั่นแหละแต่ว่าอันนี้วิธีการสร้างอยู่ในโบโยชิไง
คือจะให้ทุกคนดูแล้วไปทำแกล้งคนอื่นเหรอ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ใครจะมาซื้อกระบอกลมแบบตัวนี่ซื้อมาเหรอเนี่ยกระบอกลมอ่ะโอ้โหลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ธรรมดาเหรอ ยิ้มน้อยไม่ธรรมดานะ
แล้วถ้าเสร็จอันนี้แล้วจะเอากระบอกลมไปทำอะไร
ไหน
กระบอกลม
บอกลมอ่ะอุ้ยได้เยอะได้เยอะรอติดตามแล้วกันน้องๆ
แล้วมันสั่งการด้วยอะไรวันนี้ที่ตัววางแผนไว้ได้เขียน
สั่งการด้วยลมไง
เขาเรียกว่ารูปภาพสเก็ตให้ทุกคน
เจ๊งในกระดาษอะไร
ใช่ได้เขียนใช้กระดาษแล้ว
ไม่เขียนไม่เขียนกูขี้เกียจงานกูเยอะ
ขี้เกียจ
กูงานกูเยอะ
เขียนแล้ว
ใช่งานกูเยอะ
ที่ตัวทำจะพับด้านเดียวหรือสองด้านเนี่ย
ไป สองด้านเลย
โอ้โห
มันจะขึ้นอย่างนี้เลย
หนีบเลยนะ
ใช่คนมันจะอยู่อย่างนี้
ตัวมันจะไหวเหรอ
ไปคนมันจะมาอยู่อย่างนี้เลย เชื่อดิ
มันจะแบนเลยนะ
คนจะอยู่อย่างนี้เลย
ตัวมันจะหลังหักตัวเทส
ต้องแบบญี่ปุ่นเลย
ต้องเทสก่อนนะ ตอนนี้นะคะถ้าใครเรียกแล้วพี่โบไม่หันนะคะอย่าก็อย่าว่าว่ายิ่งนะคะเพราะว่าคอเคล็ดฝั่งนี้ไม่สามารถหันได้ตัวอย่าแกล้งเขาเลยนะสงสารเขาเถอะนะขอร้องอ่ะปะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเตียงมรณะของพี่ยิ้มเนี่ยจะสร้างออกมาแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีเยี่ยมแค่ไหนเผื่อใครจะเอาลองไปทำตามแล้วก็ไปแกล้งเพื่อนนะคะไปดูกันเลยค่ะ
เหี้ย
ขั้นตอนต่อไปคุณจะทำอะไร
นี่ ไงตอนต่อไปก็คือ วางอันนี้ไง
เขาว่าต้องเอาเว้นตรงกลางไว้เยอะๆหน่อยไหมตัว
เป็นตรงกลางไว้เยอะๆไม่ได้เนี่ยคิดไว้แล้วอันนี้เป็นตัวหนุนเฉยๆ
เพื่อไม่ให้งอเกินไปไง ไม่ให้งอเกินไป
ไม่งอกันไปอะไร
ให้มันมี
ลุงไม่ต้อง
ช่องว่าง
มายุ่ง ไม่ต้องมายุ่งกับเขาเขาจะฆ่ามันให้หมดใครมานอนตรงเนี้ย <laughs> คือต้องบอกก่อนว่ามันอย่างที่บอกแหละมันค่อนข้างที่จะยากแล้วทำงานคนเดียว คือลูกทีมเราหนีหมดแล้วแต่อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีใครเข้าบ้านเลยทุกคน
มีอยู่บ้านไม่ว่าดิพี่ทงพี่ทอนลูกมือกูกลับใต้หมดเลยไปหมดแล้ว
พี่ชาติก็ไปสุพรรณ
พี่ชายก็อยู่สุพรรณ
พี่หน่องก็อยู่บ้านทำงานอยู่บ้านก็เลยถือโอกาส
ใช่ เสร็จกูละ
ทำเตียงมรณะฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เป็นอย่างนี้ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะตัว นี่เห็นป่ะ
ได้ พอดีเลย
จะโก้แบบนี้เลยส่วนอันนี้เราก็ต้องยึดน็อตเข้าไปตรงนี้
แอน
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ต่อได้เวลารื้อ cylinder แล้วครับทุกคน <laughs> นี่ โอ้โหตัวคิดดูดิความยาว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เลอะเทอะ มึงเอ้ยตาเหลือกอ่ะ เดี๋ยวขอประกอบ
แล้วมันแบบ
นะ
มันควบคุมได้ไหมว่าให้ขึ้น15 20 25หรืออะไรเงี้ย
สุด
ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
สุด
สุดเลยเหรอ
ท่าอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยเพราะว่าเรามันไม่มี stopper อยู่แล้วเราเต็มยศอยู่แล้ว อันดับอื่นเราต้องใส่อย่างนี้ก่อน
ใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย
เราคือปีศาจ เพราะเราโหดกว่านรกเราคือปีศาจ
ซื้อกระบอกลมมาเท่าไหร่เนี่ย ไซเลนเดอร์เท่าไหร่ ไม่ต้องยิ้มเท่าไหร่
<laughs>
คู่ละเท่าไหร่
คู่ละ
มันขายเป็นตัวไม่เหรอ
ขายเป็นตัว
ตัวละเท่าไหร่
เชื่อสิว่า คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง3แน่นอน แต่ว่ามันไม่ได้เอามาทำแค่งานเดียวไงพี่ยิ้มคิดไว้ในหัวหมดแล้วว่าจะทำกำไรอย่างไรกับเจ้าลูกสูบ2อันนี้มีหลายอย่างเลยที่ญี่ปุ่นเขาเล่นกันแล้วพี่ยิ้มก็ไปดูมาแล้วก็อยากทำตาม
โอ้โห ถึงขนาดใช้เหล็กฉากเลยเหรอเนี่ย
อ้าว
ไหนบอกเลย
ก็ตัวบอกว่ามันไม่แข็งแรง
งานไม่เล็กแล้วนะคะตอนนี้
กลัวหลังไม่หักตัวก็เลยบอกว่าเอาให้มันเหล็กหนาๆไปเลย
เดี๋ยวพอเล่นได้คนเดียวเดี๋ยวมันงอไงเสียเวลา เอาแบบ
<laughs> ให้เขาโรงพยาบาลเรียงคิวเลยนะ
ครบสูตร ครบสูตรได้ไปรวมกันเลย ระวังนะ
ไอ้เหี้ยผิด
ตั้งใจ
เกือบหันแล้วไหมล่ะ ตลับเมตรผิด มีคนทักมาถามเยอะนะว่าตัว
ถามว่า
จักรยานไฟฟ้าทำอีกไหมพี่ อยากทำแต่ไม่มีคนทำแล้ว เราไม่มีเวลาคนทำไปอยู่ใต้แล้วพี่ทอน
ก็ไปหาซื้อแบบสำเร็จใช้ก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ช่วงนี้ราคาก็น่าจะซอฟลงมาแล้วนะ
ก็มันก็ซอฟแหละแต่ว่ามันก็แพงแบตเหมือนเดิม ของไฟฟ้าแพงแบตอย่างเดียวโอเคได้ขาเสริมของแล้วละเดี๋ยวทีนี้เราจะวางกระบอกพอวางกระบอกก็วางสายลมก็เสร็จแล้ว อยากแกล้งแจกขาด
มึงเป็นโรคจิตปะเนี่ย
คือเท่านั้น
ถึงไหนแล้วเนี่ยตัวถึงไหนแล้ว
ไม่ถึงไหนเลยไอ้นั่นก็พังอันนี้ไม่มี
ไอ้นั่นก็พังไอ้นี่ก็ไม่มี
สว่านก็ไม่อยู่
สวรรค์ก็ไม่อยู่
พี่ชาติขโมยสว่านไป
โอ้โหงั้นต้องเอาให้หนักๆเลยคุณเนี้ย จัดการเลยนะ
เนี่ยกูเนี่ยดูเนี่ย
ขโมยเครื่องมือไป
เครื่องมือพังหมดเลยมันสะบัดจนล็อกเนี่ยเอาไม่ออกเลยเนี่ย
ระวังมือนะ
ทิ้งเลย พังเลย
โอ้
ต้องตีให้มันคลายตัวก่อน
How you afraid to drop a dime when you already dropped a dime? Got a wife at home, but you steady on my line. Talking about shorty, you remember when I grind slow? Did I really blow your mind though? Nah, you got me confused with your other booze. I've been peep game, so I never The cookie up, and that's why I got your wife on the line.
ว่า โอเคตัวตอนนี้ขั้นตอนถึงตอนไหนแล้ว
ทดสอบ
ทดสอบเหรอ
ดูนะ
เฮ้ย ตัวแต่มันนุ่มนวลเกินไปอ่ะเอาฟึบคอหักเลยได้ไหม เฮ้ยแต่ลง
รู้จักคำว่าซ้อมไหม
อ๋อซ้อมเหรอ
นี่ก็ทำให้ดูไง
ไหนอีกขออีกทีขออีกที
เดี๋ยว
นอนอยู่
แป๊บหนึ่ง
เพลิน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะทุกคนพี่ยิ้มเขาได้ซ่อนไอ้ กระบอกลูกสูบไซเลนเดอร์เอาไว้ข้างล่างและพร้อมที่จะกระชากคนที่หลับอยู่บนเตียงลุกขึ้นมา
ใช่ใช่ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอุดอันนี้ก่อน
ป่ะเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้จะเป็นรูปร่างแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นแบบเต็มสูบแล้วเดี๋ยวพี่ยิ้มเขาจะ
เอาแรงๆใช่ไหมแรงๆใช่ไหม
ทด แรงๆขึ้นอีกแรงอีกนิดนึง
เนี่ยทำให้ดู
อันนี้มัน soft ไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ยิ้มขอโมวิธีการโมทำยังไงอะ
เขาก็อุดรูฝั่งนึงไงมันเป็นสองฝั่งไง
นี่ค่ะ
อันนี้เราทดสอบก่อนนะครับ
โอ้โห หักเลยนะโอ้โห ไปทีได้ไหมโอ้โห ตัว
ลองนอนลองนอน
อุ้ยมันน่ากลัวเดี๋ยวต้องหาไอ้ฟูกมาก่อนเดี๋ยวมันหนีบตู้ตัวเดี๋ยวมันหนีบตรงช่วงข้อพับพอดีนะตัวหาอะไรวางก่อนดีกว่า ว้าว ว้าว
ปล่อยให้ไหล ไป
เรียบร้อย เรียบร้อยหักแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่ก็มันถีบฝั่งเดียวไงโอ้ยเยอะพังเลย
โอเค EP นี้จบแต่เพียงเท่านี้
มันหนีบฝั่งเดียวไงเดี๋ยวทำใหม่
หักแล้วเรียบร้อย
เพราะว่ามันต้องดันคู่อย่างงี้ไงนี่มันดันฝั่งเดียวไง
เขาว่าตัวอาจจะต้องดามว่ะไม่ให้มันเป็นเตียงพับได้อ่ะคือดามเหล็กเลยอ่ะดามเหล็กฝั่งหนึ่งเลย
เหล็กบิดเลยนี่หว่า แรงถีบเยอะมาก
เหล็กบาง นี่ค่ะตอนนี้นะคะพี่ยิ้มก็รื้อมาซ่อมโครงสร้างหมดเลย <laughs> เกือบจะเสร็จแล้วทุกคน โครงสร้างไม่แข็งแรงนะคะนี่พี่ยิ้มเชื่อมใหม่อีกแล้ว
A few moments later.
ตัวพร้อมหรือยัง
ดูนะ
เฮ้ย
มันจะพับแต่ไม่รู้มันจะพับหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย มันควบคุมความแรงได้ไหมอ่ะ
ได้
หนังฮอลลีวูดชัดๆเลย
Yeah. Check me out.
บันเจิดอีกแล้ว
โอ้ กล้าไหมกล้านอนไหมกล้าเหรอตัวลูกกล้าว่ะ
ใช่เหรอ ยูไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
พี่ยิ้มเขาซ่อนอะไรไว้ข้างล่างดูดิ โอ้ ขี้แตกเลยนะ โอเคค่ะทุกคนโอ้โห งานนี้งานใหญ่มากคอก็เคล็ดอยู่ต้องมาทดลองเตียงให้ผัวอีกอ่ะเอาเป็นว่าเราต้องร่วมมือกันนะคะเราจะสร้างงานใหญ่แกล้งคนและเดี๋ยวเราต้องไปซ้อมก่อนว่ามันปลอดภัยไหม
นอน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 
ตัวหลายครั้งแล้วนะ
นอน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 เร็วๆนานๆจะมาร่วมมือกัน
เอ้ย
นี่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  เอาสองหัวอยู่นู้น
อ่ะ โอ้ยคอก็เคล็ด
นะ
นะ
ขาไม่ไหวเองอะ
เดี๋ยว
หัวมันหนักเหรอ
หัวมันหนักข้างบนมันหนัก มันต้องนี่ต้องให้ลมมันไปทางหัวเยอะ
ลองเปลี่ยนหัวไปทางนู้นไหม
ๆไม่เหมือนกัน
เหรอ
มันอยู่ที่การปรับ
เหมือนเล่นกระดานโต้คลื่นเลยว่ะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวให้พี่ยิ้มเขาเซ็ตลมตำแหน่งให้มันพอดีกับสรีระของคนก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะปูที่นอนให้สวยๆด้วยนะคะว่ามันจะ work หรือเปล่าใช่ไหมตัว ไป
Yes sir
เดี๋ยวขอให้พี่ยิ้มเขาจูนก่อนจูนลมก่อนจูนลมไปรอติดตามนะคะ
ต้องจูน
โอ้
เตียงมรณะ
นี่อยู่หนีไม่อยู่หนีเดี๋ยวมันตีลูกเดี๋ยวมันตีลูกโอ้โห ตัวเปล่ามันขึ้นดีมากเลยอะตัว ฟองน้ำลอยอะ ฟองน้ำกระเด้งเลยอะถ้าคนตัวเบาๆนี่กระเด้งเลยนะกระเด้งหย่งเลย
ใช่ เดี๋ยว ใส่โฟเรตก่อนโฟเรต
อ่ะตัว
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในยิ้มน้อยเลยครับว่าเราตรงเนี้ยเดี๋ยวว่าเราปูที่นอนปุ๊บก็เนียนสุดๆแล้วข้างๆเราเนี่ยก็ปิดบังหมดไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแล้วเป็นเตียงแบบเตียงมรณะถ้าใครมานอนก็เป็นแบบนี้
ไปรอติดตามในช่องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ยิ้มน้อย ยิ้มน้อยโบโยชิ collab กันครับกูคนเดียวเลย
รอติดตามนะคะ
รอเลย
ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะไปและ